ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Sritanonchai Channel ด้วยนะครับ
มันเปลี่ยนมา
ลงไปนี่กันอุ้มเปียมอ่ะ
วิ่งวิ่ง
ตอนนี้เราเดินทางมาได้ถึงค
แหละมันงูเขาตัดอ่ะนะ
รึ่งทางแล้วนะครับ
โอ้โห
ลงเนินไปนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
หมู่บ้านอุ้มเปี้ยมนะครับ ครึ่งทางพอดีระหว่างแม่สอด
มันเขาตัดแหละ
ไปอุ้มผางนะครับ
โอ้โหในข่าวหัวโล้นสุดยอดโอ้
มันมีเลยนะเนี่ย
โหเหลือข่าวใหญ่นั่นแค่ข่าวหนึ่ง
โอ้ยมันแตะกอนมันไม่มีต่ำนี้ดอยเดียวประเดี๋ยวนี้มันตัดขึ้นไปหน่อยปุ่นแล้วนะ
เออ
อันนี้แหละ
เนี่ยถ้ามาก็ต้องมาแวะตรงเนี้ย ตลอด
ตอนนี้เราถึงสถานที่พักรถนะครับมีห้องน้ำสะอาดแล้วก็กาแฟนะครับ ของฝากนะครับ 1,219 โค้งนะครับ แม่สอดอุ้มผางนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจอดพักรถเข้าห้องน้ำกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ
ได้ครึ่งทางนะครับ อุ้มผาง80กิโลทีละซู120กิโลนะครับ
จุดพักรถตรงนี้นะครับเป็นจุดพักรถจุดเดียวนะครับ ระหว่างทาง ครึ่งทางพอดีนะครับนะหมู่บ้านอุ้มเปี้ยมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคนทั้งไปและขากลับนะครับ พักรถกันก่อนนะครับพักรถพักคนครับ มาครับเราเดินทางกันต่อนะครับ นี่นะครับ ต่อจาก เข้าอุ้มผางอีก80กิโลเมตรนะครับ ไปครับ ครับตอนนี้ถึงตัวเมืองอุ้มผางแล้วนะครับเดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนนะครับข้าวเที่ยงร้านอาโมปาครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับชื่อดังของ อำเภอเมืองอุ้มผางนะครับอำเภอตัวเมืองอุ้มผางครับผม ข้าวมาต่อไปเราเดินทางกันต่อเข้าสู่
แล้ว
กรมไฟฟ้าพลังงานน้ำนะครับของ
โอ้ต้องไปพาก
วัน
กรม พลังงานนะครับ วันนี้เราจะมาเซตตั้งค่านะครับ Inverter นะครับ Growatt นะครับ10 กิโลวัตต์นะครับ ที่ ของกรมไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยเข้ามา
เข้าไปได้กี่กิโล
เอกชนได้มาติดไว้นะครับ
10 กว่ากิโล
แล้วก็เกิด
10 กิโล
error ขึ้นมานะครับวันนี้เราจะเข้าไปดู เข้าไปตั้งค่าเซตค่าใหม่
ต้องใช้ทักษะขั้นสูงอ่ะ
นะครับ เราเดินทางกันต่อเลยนะครับ
แล้วหลังนี้
จากปากทางเข้ามานะครับถึง สถานที่ตั้งเครื่องนะครับประมาณ10 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เข้ามาได้ เลยครึ่งทางมาแล้วครับผม น่าจะอีกสัก2 กิโลเมตรน่าจะถึงครับผม
เมียลูกมันติ่งเหรอ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม
แม่ง งาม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 นี่เหลือ เหลือก็จืด
เดี๋ยวเราเข้ามาสำนักงานของกระทรวงพลังงานก่อนนะครับ
ฮะ
เจ้าของสถานที่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาเขียนขออนุญาตเข้าใช้สถานที่นะครับเข้าสถานที่นะครับ
อ้าว
ก็ ต้องแสดงบัตรนะครับเลขบัตรประชาชนนะครับเขียนชื่อนะครับ
<laughs>
นี่นะครับ นี่มียามเฝ้านะครับ
เย้
เป็นของรัฐบาลนะครับ
มันก็ไม่ใช่ข้อมันง่ายๆนะ
เป็น
ลงจับลูก
ที่ ผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำครับ
มีไฟร้อยนะให้ทุกคนกันเลย
เพื่อ ร่วม กับ ไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะจ่ายใช้ในตัวเมืองอุ้มผางครับผม ผลิตร่วมกันครับผม นี่นะครับ สาขาสำนักงานครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ เฝ้าอยู่นะครับ อันนี้เป็นนะครับโมดูลแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนนะครับ ทั้งหมด 8 โมดูลครับมี BMS นะครับ ที่เอาลงไปเช็คนะครับว่าสถานะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราจะเข้า ถึงที่ติดตั้ง ชุดโซลาร์เซลล์นะครับหรือต้น ที่แรงดันน้ำนะครับ ใช้ผลักผลิตกระแสไฟฟ้าครับ กระแสไฟฟ้าที่ออก ไปจากจุดนี้นะครับ ประมาณ 10,000 โวลต์นะครับเข้าไปที่หม้อแปลง ข้างหน้านะครับที่เราผ่านมานะครับ นี่นะครับโครงการนะครับ ไฟฟ้าพลังน้ำบ้าน ย่ามู่นะครับ นี่นะฮะ โอ้อากาศดีครับเข้ามาไม่มีร้อนเลยครับเย็นนะครับ นี่นะครับ ประตูพังซะแล้วนะครับ
อันนี้เนี่ย
ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ
มันบอก
นะครับ Growatt นะครับ
เราเปิดสำดักเนาะ
เนี่ยครับโมดูล นะฮะ
คนติดตั้งมันบอกผมไม่สอนครับ
เวลาจะมาเช็คเนี่ยเช็คระบบจุดนี้นะครับมาตั้งค่านะครับ
service อย่างเดียว เสียอะไรก็ service อย่างเดียว
ขึ้น error นะครับ 401 นะครับ ได้ ต่อตั้งต่อโมดูล แบตเตอรี่ก่อนนะครับเอาแบตเตอรี่ไปเช็คมานะครับ อันนี้นะครับ